ปฏิบัติการที่ หนึ่ง การดูดซับสีย้อมในสารละลายน้ำโดยตัวดูดซับของแข็ง
วัตถุประสงค์ หนึ่ง ศึกษาการดูดซับสีย้อมในสารละลายน้ำโดยใช้ซีโอไลท์ธรรมชาติ และผงถ่านกัมมันต์ที่อุณหภูมิและความดันปกติ สอง ศึกษาพารามิเตอร์ที่เหมาะสมในการดูดซับสีย้อมในสารละลายน้ำโดยซีโอไลท์ธรรมชาติ และผงถ่านกัมมันต์ที่อุณหภูมิห้องและความดันปกติ บทนำ กระบวนการดูดซับสารในตัวกลางใด ๆ เกี่ยวข้องกับตัวดูดซับหรือแอบซอร์เบตระหว่างสองวัฏภาคคือ ตัวดูดซับ แอบซอร์เบนต์ และตัวกลางที่ดูดซับอยู่ โดยทั่วไปจะพบตัวดูดซับที่เป็นของแข็งและผิวของของแข็งมีลักษณะเป็นรูพรุน เพราะมีกำลังในการดูดซับสูง
การดูดซับของของแข็งในสารละลายอะตอมหรือโมเลกุล สามารถเกาะติดผิวของของแข็งได้สองลักษณะคือ การดูดซับทางกายภาพและการดูดซับทางเคมี การดูดซับแบบแรกอัตรากิริยาที่เกิดขึ้นเป็นอัตรากิริยาชนิดอ่อน เช่น แรงแวนเดอร์วาลส์ ในขณะที่การดูดซับแบบที่สองอัตรากิริยาที่เกิดขึ้นเป็นอัตรากิริยาชนิดแข็งแรง เช่น พันธะโควาเลนต์ ตัวดูดซับหมายถึงของแข็งที่มีสามารถดูดซับสารอื่นไว้ผิวได้ มักเป็นสารที่มีพื้นที่ผิวมาก หรือสารที่มีรูพรุนมาก
อุปกรณ์และสารเคมี หนึ่ง ขวดวัดปริมาตร สอง แท่งแก้วคนสาร สาม บิวเรต สี่ เครื่องชั่งสี่ตำแหน่ง ห้า บีกเกอร์ หก ปิเปต เจ็ด ช้อนตักสาร แปด หลอดทดลอง เก้า ที่วางหลอดทดลอง สิบ สีเมทิลีนบลู สิบเอ็ด สีบริลเลียนกรีน สิบสอง ถ่านกัมมันต์ สิบสาม ซีโอไลท์ธรรมชาติ สิบสี่ ขวดกลั่น สิบห้า หลอดหยดสาร เครื่องมือ หนึ่ง ยู วี วิส สเปกโตรโฟโตมิเตอร์ สอง เครื่องปั่นเหวี่ยง
คำถามก่อนการทดลอง หนึ่ง คำนวณการเตรียมสารละลายสีย้อมที่ความเข้มข้นต่างๆ เตรียม Dye Stock Solution สอง หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร ปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จาก ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง เมื่อย้ายข้างและแทนค่าสมการจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร คูณกับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หารด้วย สามร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร จะได้เท่ากับ สามสิบสามจุดสามสาม มิลลิลิตร ดังนั้นต้องปิเปต Dye Stock Solution หนึ่ง มา สามสิบสามจุดสามสาม มิลลิลิตร และปรับปริมาตรให้ได้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร การเตรียมสารละลายสีย้อม เอ็ม บี ที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สอง ห้า และ สิบ มิลลิกรัมต่อลิตร ปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จาก Dry Stock Solution สอง ใช้สูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง เมื่อย้ายข้างสมการจะได้เท่ากับ วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง หารด้วย ซี หนึ่ง ที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อลิตร เมื่อแทนค่าจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ มิลลิกรัมต่อลิตร คูณกับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หารด้วย หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ที่ความเข้มข้น หนึ่ง สอง ห้า และ สิบ มิลลิกรัมต่อลิตร ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ อธิบายคำจำกัดความ ลักษณะทางโครงสร้าง และการใช้ประโยชน์ของซีโอไลท์และถ่านกัมมันต์ ซีโอไลท์คือสารประกอบอะลูมิโนซิลิเกต ซีโอไลท์ประกอบด้วยอะตอมซิลิคอนหนึ่งอะตอม และออกซิเจนสี่อะตอม สร้างพันธะกันเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่หน้า ซึ่งโครงสร้างของสามเหลี่ยมสี่หน้า เป็นโครงสร้างที่ใหญ่และเกิดช่องว่างระหว่างโมเลกุล ทำให้ซีโอไลท์เป็นผลึกแข็ง มีรูพรุนและช่องว่าง หรือโพรงที่เชื่อมต่อกันอย่างเป็นระเบียบในระบบสามมิติ ขนาดตั้งแต่ สองถึงสิบ อังสตรอม ซีโอไลท์เป็นตัวดูดซับที่มีความสามารถในการดูดซับโมเลกุลของสารอินทรีย์ และสารอนินทรีย์หลายชนิด นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง เช่น เป็นตัวดูดซับแร่ธาตุอาหารไว้ไม่ถูกชะล้าง ไว้จับสารเคมีของเสีย ในระบบทางเดินอาหารของสัตว์ เป็นต้น ถ่านกัมมันต์หรือถ่านกอง เป็นถ่านที่ผ่านกระบวนการกระตุ้นด้วยสารเคมี เพื่อให้ได้โครงสร้างทางกายภาพของถ่าน เกิดรูพรุนในระดับนาโนเมตร ถ่านกัมมันต์หนึ่งร้อยกรัม จะมีพื้นที่ผิว ภายในโดยรวมระหว่าง ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร ถ่านกัมมันต์ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในการกรองน้ำและวัสดุดูดซับในหลายอุตสาหกรรม สาม จงอธิบายและเปรียบเทียบลักษณะในการดูดซับทางกายภาพ และการดูดซับทางเคมี การดูดซับทางกายภาพ อัตกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างโมเลกุลของตัวถูกละลาย กับพื้นที่ผิวของของแข็ง เป็นอัตกิริยาชนิดอ่อน เช่น แรงวันเดอร์วาลส์ ในขณะที่การดูดซับทางเคมี เป็นการดูดซับที่โมเลกุลที่ถูกดูดซับทำปฏิกิริยากับผิวของของแข็ง โดยการสร้างพันธะเคมี โดยทั่วไปเป็นพันธะโคเวเลนต์ พลังงานที่ทำให้เกิดการดูดซับทางเคมีจะมีค่าสูงกว่าการดูดซับทางกายภาพค่ะ
วิธีการทดลอง ตอนที่ หนึ่ง เตรียมสารละลายมาตรฐานสีย้อม และสร้างกราฟมาตรฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง การเตรียมสารละลายสีย้อมเพื่อใช้ในการทดลองตอนที่ หนึ่งถึงสาม เตรียมเมทิลีนบลู เราจะชั่งเมทิลีนบลู ศูนย์จุดหนึ่งห้า กรัม ละลายน้ำกรอง เทลงขวดวัดปริมาตร จากนั้นปรับปริมาตรให้ได้ ห้าร้อย มิลลิลิตร สารละลายนี้มีความเข้มข้นของสีย้อม สามร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร เรียกว่า Dye Stock Solution หนึ่ง หนึ่งจุดสอง การสแกนหาความยาวคลื่นที่สีย้อมสามารถดูดกลืนแสงได้สูงสุด Lambda Max เตรียมสารละลายเมทิลีนบลูความเข้มข้น สาม มิลลิกรัมต่อลิตร ปิเปต Dye Stock Solution หนึ่ง มา หนึ่ง มิลลิลิตร ใส่ในขวดปรับปริมาตรขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สแกนหา Lambda Max ที่ช่วงความยาวคลื่น แปดร้อยถึงสี่ร้อย นาโนเมตร ใช้น้ำกลั่นเป็น blank
หนึ่งจุดสาม การเตรียมกราฟมาตรฐาน หนึ่ง เตรียมสารละลายสีย้อมมาตรฐาน เมทิลีนบลู ความเข้มข้น หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร ปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ปิเปตสารละลายสีย้อมมาตรฐานมา สามสิบสามจุดสามสาม มิลลิลิตร ใส่ลงในขวดวัดปริมาณ ปรับปริมาณด้วยน้ำกลั่น สอง เตรียมสารละลายสีย้อมมาตรฐานเมทิลีนบลูที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ และ สิบจุดศูนย์ มิลลิกรัมต่อลิตร ปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จากสารละลายสีย้อมมาตรฐาน ปิเปตสารละลายสีย้อมมาตรฐานเมทิลีนบลูที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ และ สิบจุดศูนย์ มิลลิกรัมต่อลิตร ลงในขวดวัดปริมาณ ปรับปริมาณให้ได้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จากนั้นนำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงที่ lambda max ใช้น้ำเป็น blank จากนั้นพลอตกราฟด้วย Excel ระหว่างค่าการดูดกลืนแสงกับความเข้มข้น
หนึ่งจุดสี่ หาความเข้มข้นของสารละลายมาตรฐานสีย้อมก่อนการดูดซับ โดยปิเปต Dry Stock Solution ที่ หนึ่ง ความเข้มข้น สามร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรมา หนึ่ง มิลลิลิตร ใส่ลงในขวดวัดปริมาตร จากนั้นปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร วัดค่าการดูดกลืนแสงที่ lambda max บันทึกค่าที่ได้ นำผลที่ได้มาคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายมาตรฐานสีย้อม จากสมการเส้นตรงของกราฟมาตรฐาน ตอนที่ สอง ศึกษาประสิทธิภาพของตัวดูดซับในการดูดซับสีย้อมจากสารละลายมาตรฐาน โดยชั่งผงถ่านกัมมันต์และเซียไลต์ธรรมชาติอย่างละ ศูนย์จุดห้า กรัม ปิเปตสารละลาย Dry Stock Solution ที่ หนึ่ง มา ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่ลงในบีกเกอร์ เขย่าให้เข้ากัน ตั้งทิ้งไว้ สามสิบ นาที โดยกวนสารละลายเป็นระยะ ทำซ้ำอย่างละสองครั้ง เมื่อครบ สามสิบ นาที นำมาปั่นเหวี่ยงด้วยเครื่องปั่นเหวี่ยง จากนั้นเทสารละลายลงในหลอดทดลอง นำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงที่ lambda max นำผลที่ได้มาคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายมาตรฐานสีย้อมจากตอนที่ สาม ศึกษาพารามิเตอร์ที่เหมาะสมในการดูดซับสีย้อมโดยใช้ซีโอไลท์ธรรมชาติ สามจุดหนึ่ง ศึกษาผลของปริมาณตัวดูดซับในการดูดซับสีย้อมโดยใช้ซีโอไลท์ธรรมชาติ โดยชั่งซีโอไลท์มา ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า หนึ่ง และ สอง กรัมลงในบีกเกอร์สี่ใบ ปิเปตสารละลาย Dry Stock Solution ที่ หนึ่ง มา ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่ลงในบีกเกอร์ทั้งสี่ใบ เขย่าให้เข้ากัน ตั้งทิ้งไว้ สามสิบ นาที โดยกวนสารละลายเป็นระยะ เมื่อครบ สามสิบ นาที นำมาปั่นเหวี่ยงด้วยเครื่องปั่นเหวี่ยง จากนั้นเทสารละลายลงในหลอดทดลอง นำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงที่ lambda max เมื่อได้ผลมานำมาคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายมาตรฐานสีย้อม จากสมการเส้นตรงของกราฟมาตรฐานค่ะ สามจุดสอง ศึกษาผลของเวลาในการดูดซับสีย้อม โดยใช้ซีโอไลท์ธรรมชาติ โดยชั่งซีโอไลท์มาประมาณ หนึ่ง กรัม ลงในบีกเกอร์สี่ใบ จากนั้นปิเปต Dry Stock Solution ที่ หนึ่ง มา ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ใส่ลงในบีกเกอร์ทั้งสี่ใบ เขย่าให้เข้ากัน โดยจะตั้งทิ้งไว้ สิบห้า นาที สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง และ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งตามลำดับค่ะ เมื่อครบเวลานำมาปั่นเหวี่ยงด้วยเครื่องปั่นเหวี่ยง เทสารลงในหลอดทดลอง จากนั้นนำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงที่ lambda max นำผลที่ได้มาคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายมาตรฐานสีย้อม จากสมการเส้นตรงของกราฟมาตรฐานค่ะ
ตารางบันทึกผลการทดลอง ตอนที่ หนึ่ง การเตรียมสารละลายสีย้อมและสร้างกราฟมาตรฐาน ตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การเตรียมสารละลายสีย้อม Dry Stock Solution หนึ่ง ตารางที่ หนึ่งจุดสอง การเปรียบเทียบค่าการดูดกลืนแสงกับความยาวคลื่นที่สามารถดูดกลืนแสงได้สูงสุด จะวัดค่าการดูดกลืนแสงในช่วง สี่ร้อยถึงแปดร้อย นาโนเมตร ตารางที่ หนึ่งจุดสาม การเตรียมกราฟมาตรฐาน ตารางที่ หนึ่งจุดสี่ การหาความเข้มข้นของสารละลายมาตรฐานสีย้อมก่อนดูดซับ ตารางที่ สอง การศึกษาประสิทธิภาพของตัวดูดซับในการดูดซับสีย้อมจากสารละลายมาตรฐาน ตอนที่ สาม ศึกษาพารามิเตอร์ที่เหมาะสมในการดูดซับสีย้อมโดยซีโอไลท์ธรรมชาติ ตารางที่ สามจุดหนึ่ง การศึกษาผลของปริมาณตัวดูดซับในการดูดซับสีย้อมโดยใช้ซีโอไลท์ธรรมชาติ ตารางที่ สามจุดสอง ศึกษาผลของเวลาในการดูดซับโดยซีโอไลท์ธรรมชาติ